ป๊าดพี่น้อง ผัวเจ้าคือผัวข่อยบ่ เมียฝรั่งน้อยใจ ผัวบ่เป๋ พี่น้องจ๋า คลิปนี้มาฟังยาวๆ ไปนำกัน แล้วก็แบ่งปันความคิดเห็นต่างๆ เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ที่เคารพทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้ยายลินอินดี้ เมียฝรั่งเล่าเรื่องมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า รับชมผักสวนครัว รับชมบรรยากาศงานบุญบวชนาคที่จังหวัดอุดรธานีไปนำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายลินก็สิเว้าเรื่องราวผัวเจ้าคือผัวข่อยบ่ให้ฟัง เรื่องนี้สิมีแนวใดดีๆ เตือนใจแน่ หรือว่าพี่ๆ เพื่อนๆ มีข้อคิดแนวใดแน่ มีประสบการณ์แบบใดแน่ พ้อเห็นแบบใดแน่ เอามาลงในคอมเมนต์ให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้อ่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้บ่ได้เจาะจงระบุบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ มันเป็นชีวิตของแต่ละคนที่สิพบสิพ้อ หรือบางคนก็พ้อแล้วก็มีนะคะ ผัวเจ้าคือผัวข่อยบ่ <laughs> ผัวข่อยก็บ่คือผัวเจ้าละพี่น้อง ก็มันคือกันก็เอาผัวผู้เดียวกันหั่นละ แม่นบ่คะ ค่ะ รายการนี้ก็เป็นรายการของเมียฝรั่งน้อยใจ ผัวบ่เป๋ เรื่องราวต่อไปนี้สิเป็นการเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ ว่าการที่เจ้าได้ผัวฝรั่งนี่ ช่วงเจ้ามาอยู่ต่างประเทศแรกๆ นี่ เขาจุนเจือเจ้าเด้ เขาจุนเจือ ให้ความซัพพอร์ตเฮานะคะ ในกรณีที่เฮายังบ่ทันได้เฮ็ดงานนี่ แนวใดเขาก็จุนเจือเฮาหมดแหละ แม้กระทั่งส่งบ้านส่งช่อง แต่ยายลินบ่ได้เหมารวมฝรั่งสิเป็นคือกันเบิดซุคนเด้ เมียฝรั่งก็บ่ได้ว่าสิได้แบบนี้คือกันเบิดทุกคนเด้พี่น้อง บางคนเพิ่นก็ส่งเสียให้ตลอดรอดฝั่งตั้งแต่มื้อแรกยันมื้อตายจากก็มี แต่ว่าในกรณีอันสาวอันเมียฝรั่งท่านนี้ลาวน้อยใจ ลาวว่า ตำอิดตำก่อบ่ได้เฮ็ดงานลาวก็ให้ดีอยู่ดอก บาดนี้ อันมาได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว ฮอดแต่บ่ได้พอบาท ว่าซั่นลาวว่า พี่น้องจ๋า เพิ่นว่าลาวบ่ได้จักบาทซั่น แต่ว่าอันค่าเช่าบ้านค่าหยังเพิ่นก็บ่ให้ออกดอกว่า ว่าซั่นลาวว่า ค่ากินค่าอยากลาวก็บ่ให้อดให้อยากดอก แต่ว่าอันใดแบรนด์เนมก็บ่ได้นำหมู่ อันนั้นอันนี้พอสิได้ก็บ่ได้นำเขา ข้อยละอ่านพ้ออันเฟซบุ๊กผู้อื่น ผัวเขาคือเป๋คักแท้ บัดเหลียวมาเบิ่งผัวข่อย ผัวข่อยคือบ่ให้อิหยัง ว่าซั่นพี่น้อง ค่ะ ในกรณีนี้เนาะค่ะเนาะ ในกรณีนี้ ยายลินก็อยากแชร์ความรู้สึก แชร์มุมมองความคิดเห็น หรือว่าพี่ๆ เพื่อนๆ ก็สามารถแชร์ความคิดเห็นได้ในกรณีนี้นะคะ ตราบใดที่เจ้ามองชีวิตคนอื่น เปรียบเทียบชีวิตเจ้าของกับผู้อื่น เจ้าสิเป็นทุกข์อยู่วันยังค่ำนั่นละ ทุกข์ฮอดมื้อตาย ในมุมมองของยายลินนะคะ เฮาสิต้องมีความพึงพอใจในความที่เฮามีเฮาได้จากสามีของเฮานะคะ ผัวผู้อื่นดีร้อยล้านพันล้านบ่ท่อผัวเฮานี่ให้บาทหนึ่งเด้พี่น้อง คันเจ้าไปเปรียบเทียบชีวิตของเจ้า เปรียบเทียบผัวของเจ้าใส่ผัวผู้อื่นนี่ เจ้าสิเกิดการน้อยเนื้อต่ำใจ ระหองระแหงเกิดขึ้นในครัวเรือน ผัวดีปานใดก็สิว่าเขาชั่วเด้ บาดนี้เขาให้น้อยเขาก็ให้เจ้า เขาให้หลายเขาก็มีให้เจ้า เขาจั่งได้ให้ คิดพ้อหม่องเจ้าบ่ทันได้เฮ็ดงานนั่นนะ หม่องเจ้ามาแรกๆ แต่ก่อนเดิมทีน่ะ ผู้ใดให้เจ้ากินได้ใช้ ก็บ่แม่นผัวผู้อื่นเด้ ก็แม่นผัวเจ้า ต้องคิดพ้อความดีเพิ่นตอนเพิ่นหอบหิ้วเฮามานะคะ ถ้าเจ้ามัวตั้งแต่ไปมองเฟซบุ๊กผู้นั้นผัวซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ เฟซบุ๊กผู้นี้ผัวให้เงินเป็นฟ่อนๆ เขาเอามาลงอวดกันตึมๆ อยู่ในโลกโซเชียล ในโลกเฟซบุ๊กนั่น เจ้าสิไปรู้ไปเห็นภายในนำเพิ่นบ่ ว่าเบื้องหลังเงินเป็นฟ่อน เบื้องหลังกระเป๋าแบรนด์เนม เขาอาจสิบ่ได้มีความสุขก็ได้ค่ะ เพราะว่าความสุขของแต่ละคนมันแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของบุคคลนั้นๆ นะคะ อันนี้คือความคิดเห็นมุมมองของยายลิน พี่ๆ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นแนวใดกับกรณีนี้ ก็ลงในคอมเมนต์แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ ในกรณีที่เราอาศัยอยู่กับฝรั่งเนี่ย บ่ว่าผัวสิเฒ่าก็ดี บ่เฒ่าก็ดีละ ทำหน้าที่ของภรรยาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ งานเฮามีเฮ็ดนี่ ผัวนี่บอกว่า ฉันไม่ให้เธอออกค่าเช่าบ้านช่วย ค่าน้ำค่าไฟกูก็บ่ให้มึงเสีย มึงอยากกินหยังมึงก็ซื้อเอากินเอา เจ้ามีโอกาสดีคักแล้วนั่น เจ้าโชคดีแล้วค่ะ ให้เรามองมุมบวกนะคะ ว่าเรามีความโชคดีกว่าเมียฝรั่งหลายๆ คน ที่ไม่สามารถมีเงินเป็นของตัวเอง ไม่สามารถมีบัญชีเป็นของตัวเอง บ่สามารถที่สิมีชีวิตเป็นของเจ้าของอีกต่างหาก ผัวได้มาบาทใดผัวเก็บไว้เบิด เจ้ายังอยู่ในกรณีที่เป็นผู้หญิงที่โชคดีมากกว่าอีกหลายร้อยชีวิตที่ตกระกำลำบากมากกว่าที่คุณเป็นนะคะ อันนี้ยายลินบ่ได้ด่าเจ้าเด้ บ่ได้ว่าให้ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ แต่ว่าหยุดที่ตัวเรานะคะ ตราบใดที่เจ้าบ่หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตผู้อื่น กับผัวผู้อื่น เจ้าก็บ่พ้อความสุขดอกค่ะ ในกรณีที่เจ้าได้เฮ็ดงานแล้ว ผัวบ่มีให้แล้ว ผัวบอกว่า เธอมีงานเฮ็ดแล้ว เธอมีรายได้แล้ว เธอก็เก็บกะเมี้ยนเอา ฉันก็บ่ได้เอาหยังนำเธอ ฝรั่งเขาเป็นคนเว้าตรงๆ เด้พี่น้อง เขาเอาเขาก็บอกว่าเขาเอา เขาบ่เอาก็คือเขาบ่เอา พี่น้องจ๋า ค่ะ ดังนั้นแล้วเจ้าอยากได้อยากดี เจ้าอยากฮั่งอยากมี เจ้าก็เก็บกะเมี้ยนเอา ส่วนที่เจ้าหาได้นั่น เพราะว่าเจ้าบ่ต้องมา จ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟซอยฝรั่ง ถ้าในมุมมองของยายริน ผู้ชายคนนี้ยังมีความดีนะคะ ยังเป็นผู้ชายที่ดีอยู่ ในกรณีนี้บ่ตบบ่ตีบ่ฆ่าบ่แกล้งเจ้า บ่ไล่เจ้าหนี ให้เจ้ามีสิทธิเสรีภาพเต็มที่กับทุกบาททุกสลึงที่เจ้าหามาได้นี่ ยายรินถือว่าลาวเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ ถึงสิเป็นฝรั่งเฒ่ากะซ่าง เป็นฝรั่งหนุ่มกะตาม ในกรณีได้ผัวฝรั่งหนุ่มนี่ เจ้าก็ต้องทำใจเด้ เจ้าตัดสินใจเอาเขามาแล้ว เจ้าก็ต้องมาสู้ชีวิตอยู่นี่ หารครึ่ง 50 50 เจ้าออก 50 ข้อยออก 50 ค่ากับข้าว ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่า ออกซอยกัน ชีวิตแฟร์ๆ ชีวิตในเมืองนอกส่วนใหญ่แล้ว บ่ว่าสิได้เมียไทยกะซ่าง หรือฝรั่งเขาแต่งงานกับฝรั่งด้วยกัน เขาก็แฟร์ๆ 50 50 ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ส่วนน้อยที่สิบ่ให้เมียออกค่าใช้จ่าย หรือว่าเมียไทยบางคนก็บ่ได้ออกนะคะ อันนี้เท่าที่ยายรินสัมผัส ยายรินเห็น ยายรินเว้าตามความเป็นจริงนะคะ บ่ได้มาแต่งแต้มต่อเติมใดๆ ทั้งสิ้น แต่ละประเทศ แต่ละหม่อง แต่ละบ่อนก็คิดว่าจะบ่แตกต่างกันปานใด ในสถานะของคนหาเช้ากินค่ำนะคะ ขนาดได้ผัวเศรษฐีนี่ เขาก็ยังดิ้นรนหางานเฮ็ดคือเก่า เพราะหยังวะติ เขาเจ้าขี้คร้านอยากอยู่บ้าน ขี้คร้านอยากอยู่บ้าน ได้ออกไปเฮ็ดงาน มันได้ออกไปพ้อผู้พ้อคน ได้ออกไปเปิดโลกวิสัยทัศน์ใหม่ๆ แลกเปลี่ยนทัศนคติ โลกกว้าง บ่ต้องอุดอู้อยู่แต่ในบ้าน มาดามบางท่านนี่ เพิ่นบ่อึดบ่อยาก เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานคือเก่า ในกรณีหลายๆ ท่านนะคะ หรือบางคนผัวบ่ให้เฮ็ดงาน ให้เฮ็ดงานบ้านอยู่บ้านนี่ ผัวมีเงินเดือนให้ เขาเจ้ามีความสุขในรูปแบบนั้น เพิ่นก็มีความสุขในแบบฉบับของเพิ่น ดังนั้นแล้วชีวิตของเรา เราจงพึงพอใจในสิ่งที่เราเป็นเรามีนะคะ เจ้ามีน้อยก็บ่ได้หมายความว่าเจ้าบ่มี เจ้าบ่มีท่อเพิ่นก็บ่ได้หมายความว่าเจ้าอดเจ้าอยาก เพราะหยังบ่ติ เจ้าอยากกินหยังเจ้าก็ได้กิน เจ้าอยากส่งบ้านเจ้าก็ได้ส่ง เจ้าอยากมีเงินเก็บในบัญชีเป็นชื่อของตัวเอง เจ้าก็มีโดยที่สามีเจ้าบ่ได้มาเบียดเบียน โชคดีปานใดเก็บดอกไม้กราบมื้อละสามเทื่อโลด ยายรินบอกจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดได้ก็ดีกับตัวเฮานี่ล่ะ สิมานั่งน้อยอกน้อยใจว่าฝรั่งบ่เป๋ คำว่าเป๋ของเจ้าต้องได้อีหยัง ก็ต้องเบิ่งสภาพฝรั่งนำแน่ ผู้เขาเป๋ได้เขาก็เป๋ ผู้เขาให้ได้ส่ำใดเขาก็ให้ส่ำเขาให้ได้ ดังนั้นแล้วจงพอใจในสิ่งที่มีอยู่นะคะ ความสุขของทุกๆ คน ของมนุษย์ทั่วไปนี่มันแตกต่างกัน สุขต่างกัน มีต่างกัน พึงพอใจในความแตกต่างกันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท้ายสุดแล้วทุกคนก็ต้องการความสุข ความดีที่สุดให้กับตัวเอง ขึ้นอยู่กับว่าดีที่สุดกับความสุขของเจ้ามันคืออีหยังเท่านั้นล่ะ เลิกเปรียบเทียบชีวิตของเรากับชาวบ้านเขาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นคุณจะพบความสุขสงบที่เรียบง่ายนะคะ จงหันเปลี่ยนวิสัยทัศน์ใหม่ เปลี่ยนทัศนคติใหม่ เปลี่ยน mindset ใหม่นะคะ จงชื่นชมยินดีกับสิ่งที่คุณมีอยู่ แล้วก็กราบขอบคุณสามีที่หอบหิ้วคุณมา ให้เจ้ามาลืมตาอ้าปากอยู่เมืองนอก ได้มีโอกาสทำงาน เก็บเงินเก็บทองส่งบ้าน ดูแลเจ้าของ ส่ำนี้ก็เป็นความโชคดีของเจ้าแล้วค่ะ ขอให้มาดามทุกๆท่าน มีความสุขโชคดีในทุกๆด้านนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยดี ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา พ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ยาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นจั่งใด บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังอยู่ หรือบ่ว่าสิทำงานเป็นแม่บ้านก็ดี เป็นลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ หรือว่าหาเช้ากินชาม เช้าชามเย็นชามก็ดีเนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเฮา ความสุขขึ้นอยู่กับที่ตัวเราคิด ตัวเราเลือก ตัวเราทำนะคะ ตราบใดที่เฮาบ่เปลี่ยน mindset หรือว่าตราบใดที่เฮายังใช้ชีวิตโดยเปรียบเทียบกับชีวิตผู้อื่นอยู่ เราจะหาความสุขไม่ได้นะคะ ผัวเฮาสิขี้ร้ายเขาก็เป็นผัวเฮา ผัวเฮาสิเฒ่าเขาก็เป็นผัวเฮา เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่หอบหิ้วเรามาสู้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ สุผู้สุคนโชคดีในจุดที่เจ้าของได้รับเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย